ฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับผมไซตามะเช่นเดิม เพิ่มเติมคือถอดชุดสูทออกนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครระดับ SSR ตัวละครระดับ SSR ตัวที่ 8 จีนอสร่างที่ 2 3 ดาวเหลือง ชุดเซ็ตสายเทคนิค ทีมฮีโร่ จุดเด่น damage เกินพิกัด โจมตีครั้งเดียวจบ โอ้โห น่าจะโหดมากนะครับ เป็นร่างที่ 2 เขานะครับ ตอนนี้ครับผมใส่ costume ให้เขาอยู่นะครับ เป็นสูทเสื้อกั๊กได้มาตอนเติม support นะครับ แต่ถ้าเป็นร่างเริ่มต้นเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราจะใส่ชุดสูทดีกว่า เพื่อที่จะเพิ่มความมั่นใจให้แก่เขานะครับ ในการทำ damage พลังรบของเขานะครับ ตอนนี้ 3,856,657 เขาเลเวล 119 เรียบร้อยแล้วนะครับ การ์ดนะครับ ผมตีบวกไว้ 2 ดาวนะครับ ตาเฉพาะ แล้วก็อัพมาเวล 70 อุปกรณ์ก็เป็นของที่ผมใส่ไว้ให้นะครับ เอาไว้เล่นใน 3 ทีม 18 ตัว ส่วนการ์ด buff ของเขานะครับ ผมก็เน้น speed นะครับ ออกก่อนเลย อันนี้การ์ด buff นี้ผมยังไม่ได้ใส่แล้วเนี่ย โอเค งั้นวันนี้เราจะทดสอบ damage ของเขานะครับ เราจะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ของเขาก่อนนะครับ แล้วก็การ์ด buff ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ทำการเปลี่ยนอุปกรณ์ของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ของแดง 3 ชิ้นนะครับ ของทอง 1 ชิ้น เพราะว่าจีนอตของเราต้องเน้นเลือดเยอะๆนะครับ ถึงจะ ulti แรงนะครับ หรือถ้าใครไม่มีเลือดบริเวณเสื้อนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นอัตรา critical ได้นะครับ ulti แรงเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับการ์ด buff การ์ด buff ฮีโร่เน้นเป็นการ์ด buff เลือดนะครับ เลือด 3 แถว speed 1 แถว ป้องกัน 1 แถว การ์ด buff สายเทคนิค เป็นการ์ด buff เลือดเหมือนเดิมนะครับ เลือด 2 แถว อัตรา critical 1 แถว ลดป้องกัน 1 แถว โจมตี 1 แถว การ์ด buff ระดับ S ก็เป็นการ์ด buff เลือดเหมือนกันนะครับ เพิ่ม damage ปล่อย damage อัพเวลเอฟเฟกการยิง damage การยิงเป็นเป้าหมาย damage 30%บริเวณตรงนี้ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ แต่เท่าที่ผมเข้าใจนะครับ ก็คือถ้าเรา ulti เป็นติดกระดูกหักนะครับ เราจะ ulti แรงขึ้นนะครับ เท่าที่ผมเข้าใจนะ เพราะว่าภาษาไทยแปลมาแปลกๆนะครับ ก็เลยยังงงๆนิดนึงนะครับ อัตรา damage 2 แถว เลือด 2 แถว พลังรบของเขาเพิ่มขึ้นมาเป็น 5,110,757 เดี๋ยวเรามาอ่าน skill เขาดูหน่อยนะครับ skill ที่ 1 มีชื่อว่าพุ่งจรวด โจมตีต่อเนื่อง 2 ครั้งต่อเป้าหมายรายเดี่ยว สร้าง damage จาก 180%พลังโจมตี บวก 48,295 จุด skill ultimate ระเบิดปืนจักรกล ใช้พลังงาน 2 ลูกไฟ โจมตีต่อเป้าหมายทั้งทีมสร้าง damage จาก 24%ค่า HP สูงสุด บวก 48,295 ของ G-Not มีโอกาส 70%ทำให้เป้าหมายหลักและโดยรอบติดสถานะเผาไหม้ 2 รอบ 70% damage ต่อเนื่องจากพลังโจมตี หลังปลดปล่อย G-Not เสียค่า 30%ค่า HP สูงสุดของตน ต่อเนื่องจนถึงจบรอบนี้ด้วย damage ที่มหาศาลของ G-Not ครับ ก็แลกมาด้วยกับการเสียเลือดที่มหาศาลของเขาเหมือนกันนะครับ skill passive ดัดแปลงเทอร์โบ หลังตนได้รับ damage พิฆาตกระตุ้นเกิดใหม่ เมื่อเพื่อนร่วมทีมอยู่ในสนาม ก่อนการเคลื่อนไหวครั้งต่อไป จะฟื้นฟูค่า HP 50% 1 ครั้งต่อการต่อสู้ เมื่อกระตุ้นเกิดใหม่ ปล่อยโบนัส damage จากพลังโจมตี 160%ต่อศัตรูทั้งทีม เพิ่มค่า HP ถาวรให้กับตนเอง บวก 89,641 จุดปลดล็อกขีดจำกัด 5 ดาว จะเพิ่มแก่งเอฟเฟกต์ passive ก็ความหมายของเขาก็หมายถึงว่าถ้าเผื่อจีนอสตายนะครับ ก็ยังจะอยู่ในสนามอยู่นะครับ จนกว่าจะถึงรอบต่อไป เขาถึงจะฟื้นขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วเขาจะมีเลือดเพิ่มขึ้นอีก 50% นะครับ แต่ว่าถ้าเราทำเป็น 5 ดาวเหลืองเลือดก็จะเพิ่มมาเป็น 75% นะครับ แล้วก็ damage โบนัสจากพลังโจมตีจาก 160% เป็น 180% นะครับ ทีมที่เราจะจัดใช้นะครับ เราจะจัดใช้ไปประมาณนี้นะครับ เราใช้เป็น core ของเกียโรเกโรนะครับ ปกติเราเอาหมาเฝ้าบ้านมาอยู่แล้วนะครับ เราก็ไปด้วย แล้วก็ยืนหน้า G Not พอดีนะครับ เพื่อเพิ่มค่า HP ให้แก่ G Not ด้วยนะครับ มาได้เวลาลุยนะครับโมเมงไรเดอร์ buff ใส่ G Not นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่กับ ทีมที่มีโล่นะครับโซนิกปาดมาใส่ G Not เรา เลือดไม่กระเตื้องเลยนะครับ เกลุยกระชุบ ขึ้นพลังจิตแรงโน้มถ่วง ตูม6 ล้าน โอเค โบลอสต่อยธรรมดา ใส่ผู้บอม2,300,000โอเค ได้เวลาตาจีนอสของเราแล้วนะครับ ระเบิดปืนจักรกล ขอดูภาพช้าๆนะครับ ulti ไปเลยจีนอส ตูม เหยียบ8 ล้าน 4อ่ะ โอ้ damage รวม 24 ล้านนะครับ โอ้แรงมาก ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองกับคนที่ใช้ core ของเกลุกันชบดูนะครับ เอาทีมเขา ultimate มาก่อนนะครับอ่ะโมเมงไรเดอร์ปั๊บใส่จีนอสนะครับ โอเคเกลุกันชุบ ultimate อย่าตายนะเพื่อนอย่าตายขอร้อง โอเค3 ล้าน ของผมถอดของของเกลุกันชุบออกนะครับ ก็เลย damage เบาลง ตีธรรมดาใส่ กาโร่3 ล้าน 5เฮ้ย กาโร่ติดไม่ย่อท้อเลยเหรอ ผมเห็นพลังลบเขา29 ล้านนะครับ ผมนึกว่าเขาจะหนากว่านี้นิดนึง งั้นเรามาดูกันนะครับว่า ulti แบบไม่มีโล่ปูบอมจะเข้าเท่าไหร่นะครับ รอบที่แล้ว 24 ล้าน รอบนี้จัดไป ตูม 28 ล้าน ได้อยู่นะครับ ติดไม่ย่อท้อทั้งทีมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill ธรรมดาของ จีนอสหน่อยนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้จีนอสของผมจะคลั่งแล้วนะครับ ยิ้มแล้วก็ตาสีเหลืองแล้วนะครับ ค่อนข้างโกรธมากเลยนะครับ ตอนนี้ ตีธรรมดาใส่กาโร่แล้วกัน หัวแดงนะครับ นี่ 960,000 เดี๋ยวรอบนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็น core level 2ของเกโรเกโรนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจีนอสจะ ulti เบาลงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าปกติจีนอสถ้ายิ่งเลือดเยอะยิ่ง ulti แรงนะครับ แต่ว่า core level 2ของเกโรเกโรมีกระหน่ำเพิ่ม damage ultimate ของทีม 30% นะครับ ไม่รู้ว่าจะชดเชยกับเลือดที่หายไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใส่ core แบบไหนเหมาะสำหรับจีนอสนะครับเกเรฝั่งนู้น ulti มาปูม4 ล้าน 8 แสน โอเคหมาไล่โจมตีมานะครับโมเมงไรเดอร์ buff ใส่จีนอสของเรา แล้วก็เกลุยกันชุบ ultimate ตูม3 ล้าน 8 แสนโบลอสตีธรรมดาใส่ กาโร่โอเค ดูนะครับว่าจะ ulti เท่าไหร่ ระเบิดปืนจักรกลขอภาพช้าๆ ultimate ไปเลย ตูม16 ล้าน อ๋อ จริงๆด้วยครับ เขาตีแรงตามเลือดนะครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ เรามาถามเขาหน่อยนะครับ ว่าเขามีอะไรจะฝากไว้หรือเปล่า การต่อสู้ของอาจารย์ ทำให้ข้าเห็นหนทาง อาจารย์เซตามะงั้นเหรอทำให้จีนอสได้เรียนรู้ว่าความแข็งแกร่งคืออะไรนะครับ มีประโยคเดียวเหรอ ถ้ายอมรับเรื่องที่คนอื่นพูดไม่ได้ ก็คงยากที่จะพัฒนาตัวเอง ถูกต้องแล้วจีนอสนายพูดถูกนายพูดได้ดีเลย มีอีกหรือเปล่า ไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับการคุกคามแบบใด ก็ต้องแจ้งเตือน ตอนนี้เทียบกับเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว โอเค เขามีคำพูดฝากไว้ 4 ประโยคนะครับ ชุดนายเท่มากเลยจีนอสแล้วก็เอามือสุบกางเกงด้วยนะครับ สองข้างเลย แต่ว่าน่าจะมีเน็กไทด้วยนะครับ น่าจะเท่กว่านี้นิดนึง
あれで君は逃げなくてもいいのかな？ぷぷぷぷぷぷ。
เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ